ต่อยด้วยความฉลาดหลักแหลมครับเอาโอ้ยเอาโดนศอกครับโอ้เฉียบขาดโดนนับไปแล้วครับ
โอ้เอาครับปิดเกมเลยไหมครับฮุกขวาครับ สับศอกครับรณชัยช่วงหนึ่งนี่ไปเก็บตัวแคมป์ทีมชาติมวยสากลสมัครเล่นเหมือนกันครับหมัดขวาครับเอาครับโอ้นี่ครับนาทีวิกฤตนาทีวิกฤตของเฉียบขาดครับเอาครับพยายามต่อยฟื้นหรือยังครับฟื้นหรือยังครับจะได้เฉียบขาดโอ้ดูยังเอ็นไปเอ็นมาอยู่ครับโดนเข่าหมัดซ้าย
นะครับเอาครับนวดลำตัวขึ้นบนแม่ซ้ายมาเอาละครับเริ่มจะโต้คืนไปครับเฉียบขาดนี่ปกติจะเก่งครับยกท้ายๆนะครับ
นำก่อนครับ10-8ทั้ง3เสียงครับเอาครับเฉียบขาดไม่มี ซ้ายไปครับซ้ายโอ้ยเข้าการคอครับยังทนเฉยครับ
อย่างศอกยกที่แล้วนี่ชัดเลยครับเอาละครับแม่หมัดเริ่มจะเข้าหน้ามีศอกบวกขึ้นมาครับเฉียบขาดแม่โดนแข้งซ้ายของรณชัยครับวัดกันที่2ยกที่เหลือนี่แหละครับ4กับ5นี่แหละครับตรงนี้ใครอึดกว่าใครแข็งกว่า4-19นะครับถือว่าก็มีความใกล้เคียงครับตัดลำตัวไปครับเฉียบขาดลุยเข้าไปรณชัยสู้ครับ
แลกเยอะไปหรือเปล่าครับเตะหลุดอีกแล้วครับหลุดแล้วโดนครับโดนหมัดเอาพยายามสับศอกคืนได้ครับ
รับครับลอโต้แหม่โดนแข้งครับเบิ้ลไปอีกทีแล้วแหม่ได้ไหมครับแหม่จังหวะเจ้าคืนนี้ไม่จังหนักเท่าไหร่
โอ้แล้วดูครับจังหวะแกวิ่งมาเตะครับตีเข่าตีเข่าตีเข่าครับ
มุมแดงนะครับโอ้เฉียบขาดปอพงสว่างครับ โอ้สานฝันให้กับตัวเองในโอ้แกร้องไห้เลยครับ
ลุ้นมันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไวไม่เกิน 1-3 นาทีตามความเป็นจริง เล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่